ปาร์ตี้นักสะสม ถล่มไอเทมในตำนานราชาอสรพิษ โอ้ ยาวเกิน เป็นกิจกรรมใหม่ที่มีของรางวัลเป็นท่าวิดพื้น skin คาตานะและกล่องศพคอบร้างูเห่าคลิกที่นี่อะคลิกก็คลิก กิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมซึ่งของรางวัลใหญ่ของรางวัลใหม่เนี่ยก็จะมี สาม อย่างนะครับ มีท่าวิดพื้นมือเดียว มี skin ดาบคาตานะ แล้วก็มีกล่องศพงูเห่าคอบร้านะครับ ส่วนไอ้สองอันนี้มันเป็นของเก่านะฮะ ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ย มันจะมีสุ่ม หนึ่ง ครั้งกับ หนึ่ง ครั้งพิเศษ ผมจะกดแบบ หนึ่ง ครั้งพิเศษรัวเลยละกัน เพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดกดครบ ห้า ครั้งเนี่ยมันจะได้ของรางวัลใหญ่ อ่ะ อันนี้ได้เป็นกระเป๋าตู้นิรภัย เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ของรางวัลมีกี่อย่างกันแน่ อ๋อ นี่มันมีบอกตรงนี้ นี่จริงๆแล้วของรางวัลมันมีเยอะมากกว่า ห้า ชิ้นนะครับ มันมีพวกของรางวัลเก่าๆอย่างอื่นด้วย อุ้ยไอวอลอันนี้อยากได้อะผมยังไม่มีเลยนะ ไอวอลเหลืองบัมเบิลบี เนี่ยก็เยอะแยะมากมายนะครับ ยิ่งของรางวัลเยอะเท่าไหร่เนี่ย เกลือมันก็จะเยอะมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ผมจะสุ่มแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เพชร รัวยาวไปเลยอ่ะได้ไอวอลหน้ายิ้ม แล้วก็ได้ล่มไม้ drop แล้วก็ได้กระเป๋านักซุ่มยิง และก็อ่ามาแล้วถ้า one finger push นะครับ ก็คือถ้ากดแบบพิเศษครบ ห้า ครั้งจะได้ของรางวัลใหญ่ชิ้นหนึ่งนะครับ เฮ้ย แต่ว่าราคาแบบพิเศษขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แล้วนะ เออ ต้องดูดีๆก่อนกดนะครับ อ่าได้ระเบิด ได้ท่าหมาแดน ได้ล่มไม้ drop ได้สมบัติซามูไร และก็ได้กล่องศพงูเห่านะครับ แปลว่าห้าครั้งถัดไปเดี๋ยวผมจะต้องได้ skin คาตานะ อ่ะ มาดูกัน แต่อย่ากดเพลินนะ ราคามันขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรแล้วนะครับ อ่ะ ได้กระเป๋า ได้ airboard ได้ระเบิด ได้ไม้ drop อ่า คาตานะ Legendary Cobra มาอันสุดท้ายเหมือนล็อกไว้ยังไงไม่รู้อ่ะ สังเกตป่ะ กด ห้า ครั้งของรางวัลใหญ่ถึงจะมานะคุณผู้ชม มันไม่มาตั้งแต่ครั้งแรกครั้งที่สองเลยนะครับ ไม่รู้มันล็อกไว้สำหรับสายเติมหรือยังไงนะ ใครคิดเหมือนผมบ้างก็ช่วยกดไลค์รายงานตัวนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ หน้าตาของ skin ดาบคาตานะของรางวัลใหญ่ในกิจกรรมนี้นะครับ สังเกตเอฟเฟกต์ตรงด้ามจับนะ มันจะแบบวิ่งวิ่งเป็นเลื่อมๆเหมือนพวกเกล็ดงูนะครับ แล้วก็ดูตรงดวงตานะ ฟิง เห็นป่ะ มีเอฟเฟกต์พุ่งออกมาด้วยแบบเหมือนงูกำลังอาฆาตอะไรแบบนี้นะครับ และที่สำคัญเลยก็คือมันสามารถถือโชว์หน้าล็อบบี้ได้ด้วย นี่เวลาถือมันก็จะเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชม ส่วนนี้ก็เป็นท่าเต้นวิดพื้นมือเดียวนะครับ นี่ อึฟ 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 โอ้โห สี่รอบเน้นๆ แล้วถ้าวิดพื้นรัวๆ อันนี้ไม่ใช่วิดพื้นนะ อันนี้น่าจะเป็นท่าบริหารหน้าอกนะครับ ส่วนอันนี้เป็นกล่องศพ Cobra Chest มองไกลๆเหมือนงูในพงหญ้า เป็นหัวงูสีแดงนะครับ แม่เสียดายมันน่าจะมีเอฟเฟกต์โผล่ขึ้นไปข้างบนอีกหน่อยนะ แบบอันเนี้ยผมชอบมาก The Cube เนี่ย มันจะเป็นเอฟเฟกต์ลอยเหนือพื้นไง มันทำให้เรามองเห็นศพที่จะไปเก็บของได้ชัดขึ้นนะครับ ก็สรุปรวมค่าเสียหายทั้งหมดในวันนี้ผมโดนไป สองพันหกร้อยสามสิบห้า เพชร คิดเป็นเงินจริงประมาณ เจ็ดร้อย บาทนะครับ โอ้ก็แพงใช้ได้เลยนะเนี่ย แต่ว่าอันนี้ผมมีของรางวัลใหญ่ที่เป็นของเก่าอยู่แล้ว สองชิ้นนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่มีของรางวัลใหญ่อยู่เลยแม้แต่ชิ้นเดียวเนี่ย อาจจะโดนถึง ห้าพัน เพชรสำหรับสกินคาตานะอันนี้ก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนจะสุ่มก็เตรียมใจไว้นิดนึงนะครับ วันนี้รู้สึกจะ re-rank ด้วยใช่ไหมคุณผู้ชม เป็นไงกันบ้างครับ ซีซั่นที่ผ่านมาจบที่ rank อะไรกันบ้าง ส่วนตัวแล้วผมก็ขึ้นแดงวันสุดท้ายเหมือนเดิม ตั้งนานไม่ขึ้น ต้องขึ้นวันสุดท้ายนะ เดี๋ยวพอ re-rank เสร็จก็น่าจะกลับไปอยู่ Gold Master เหมือนเดิม ชอบจริงๆ rank Gold เนี่ย อยู่ตลอดซีซั่นนะ มาลุยกันจังหวะนี้ อุ๊ย สับยิง สับยิงหัวแตก ขาล่มนะไม่ต้องเล่น ไป ไปโดดใหม่ก่อน ข้อหาลงช้า ว้าว เอ ดับเบิล เอามานี่เลย เอ ดับเบิล เฮ้ย ข้างบนนั่นมันอะไรกันครับนะคุณจิตดี เห็นโผล่หัวมาแวบๆ เขาอาจจะเตรียมมายิงผมหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆข้างล่างเนี่ย วิ่งอยู่แน่นอน เหมือนจะวิ่งหาของกิน หิวหรือเปล่าเราอ่ะ เอา เอา วิ่งตรงไปก็รอดแล้วนะ วิ่งย้อนกลับมาทำไม ลั่นมาเฮ็ดหยัง ขวาสองนะบนบ้าน แล้ววิ่งไป <laughs> วิ่งไปช่วยเพื่อนบอนี่ ตีนี้น่าจะมาสองสี่แน่นอน ดูจากการวิ่งแล้วน่าจะรักเพื่อนแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ้อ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 แม่วันนี้นุ่งชุดเจ้าสาวกระโปรงเฮี้ยนมา เห็นขาวๆหน่อยไม่ได้ยิงใหญ่เลยนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ฝากไว้ก่อนนะ ไอ้บ้านสามชั้น เฮ้ย นั่นมัน หนุ่มเกาหลีกับสังกะสีคู่ใจ ถือปืนวิ่งเป็นบอยแบนด์เลย ไอ้หมอนี่ไปไหนมาล่ะ ทำไมเพิ่งมาถึงหอนาฬิกือ ผมเห็นละ ข้างบนหลังคา อันแน่ ยิงมาสิ รู้จักเปล่าพี่โดอ่ะ โดหลานยายดวงอ่ะมันติดกำแพงไอตัวนี้น่าจะเป็นนะเข้าใจเลือกทำเลนะดูดิขึ้นไปคุมเชิงข้างบนหลังคา คือข้างบนเนี่ยมันสามารถมองเห็นคนข้างล่างแบบชัดเลยนะแต่ถ้ายืนไม่ดีก็โดนข้างล่างสอยเหมือนกัน เดี๋ยวรู้เลยว่าหมู่หรือจ่า ผู้ใดหมูผู้ใดจ่า แต่ผมไม่ขึ้นหรอกขึ้นไปเนี่ยเสียเปรียบเขาอาจจะดักยิงผมอยู่ข้างบน เดี๋ยวต้องหาเหลี่ยมยิงจากข้างล่างเนี่ยคุณผู้ชมมันจะมีเหลี่ยมยิงอยู่เดี๋ยวต้องค่อยๆอ้อมนี่นี่ มองอยู่ เฮ้ย อืม เอาโดดอย่างนี้เสร็จพี่สิครับน้องดักเลยขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ เอาหัวเราอ่ะเอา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  แถวบ้านเรียกวิ่งไม่พ้นขอบตึก เกือบรออยู่แล้วเชียวถ้าหลุดขอบตึกไปได้เนี่ย แม่วิ่งยังไงให้ชนกำแพง เดี๋ยวขอแวะมาดูแถวนี้หน่อยนะเมื่อกี้ผมเห็นแสงแปลว่าต้องมีคนเพิ่งชุบชีวิตกันแน่นอน ทีนี้พอชุบตรงเนี้ยเขาก็ต้องโผล่ไปฟาร์มของบริเวณนี้นะครับน่าจะไปไหนไม่ได้ไกลหรอก เผลอๆอาจจะอยู่ในหมู่บ้านเฮ้ย นั่นไงเห็นไหมด้านซ้ายสองคน เดาอะไรไม่ผิดเลย เพิ่งลงกันใช่ไหมพวกนาย น่าจะกำลังวิ่งฟาร์ม ฟาร์มของ <laughs> ดอกเดียวร่วง เอดับแรงเอาเรื่องสงสัยไม่มีเกาะเอาเหรอน้องไอคนที่สองเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ชุบผมเดานะ คนนี้เล่นเป็นนะ เป็นเหรอเราอ่ะหืม รักพี่เบล อีหยังวะพี่เบลมาเห็นคงดีใจนะส่วนพี่เนี่ยไม่ใช่พี่เบลนะพี่เนี่ยพี่บึ้มนี่วิดพื้นโชว์เลย บึ้มบึ้มเลยนะบึ้มบึ้มดูนะอะไรบึ้มก็รู้ๆกันอยู่ <laughs> เออยังไม่ได้รีวิวกล่องศพให้คุณผู้ชมดูเลยนี่นะฮะกล่องศพคอบร้าเป็นเอฟเฟกต์หมุนๆรอบๆก็ไม่ค่อยเด่นจริงๆแหละไม่ค่อยเด่นเหมือนที่ดูจากข้างนอกเลยนะครับถ้ามันมีแสงพุ่งเหนือพื้นขึ้นมามันจะสวยกว่านี้อีกเยอะเลยนะ นี่แล้วก็คาตานะด้วย เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับคาตานะตอนแรกผมคิดว่าไม่ค่อยสวยนะตอนอยู่ข้างนอกอะ่ะเพราะว่ามันยังไม่ได้ดึงออกมาจากฝักไงแต่ว่าพอดึงออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นสีแบบ สีเหลืองเพลิงนะครับ สีมันจะคล้ายๆกับคาตานะไฟเลยอะแต่ว่ารูปทรงเนี่ยมันจะทันสมัยกว่า เออพอถือแล้วก็เด่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ตอนอยู่ในฝักคือไม่ work เลย อยู่ในฝักคือธรรมดามากต้องชักออกมาเท่านั้นนะครับชักออกมาเนี่ยถึงจะเด่นเนี่ยเห็นปะ โดยรวมแล้วก็โอเคอยู่นะพอใส่ถือเล่นในเกมแล้วมันก็เด่นใช้ได้เลยแต่ก็ยังไม่เด่นเท่าคาตานะไฟนะคาตานะไฟนี่ยืนหนึ่งเรื่องล่อลูกปืนจริงๆนะฮะ และใครเขามาวิ่งอะไรครับเนี่ย วิ่งถือปืนกลางวันแสกๆ จำไว้นะน้องๆหนูๆ เวลาวิ่งเนี่ยอย่าถือปืน ถือเป็นมีดเป็นหมัด อะไรอย่างนี้มันจะวิ่งไวกว่านะ เด็กดีเด็กดี <laughs> วันนี้ผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะจริงจังกับการไต่แรงในช่วงแรกกันอยู่ใช่ไหมครับ ซีซั่นนี้มีใครคิดจะขึ้นแกนไหมฮะ อ่า ถ้ามีเป้าหมายจะขึ้นแกนนี่ก็ควรจะต้องรีบขึ้นตั้งแต่วันแรกๆนะ เพราะว่ามันขึ้นง่ายสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวพอผ่านไปสักวันสองวันนี่แต้มก็จะเริ่มหนีกันละ ส่วนตัวผมก็ขออยู่โกก่อนนะ สบายใจดี แล้วใครเขามาขับรถอะไรอย่างนี้ครับเนี่ย บีบแตรใส่เหรอฮึโอ้เดี๋ยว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 เฮ้ย คุณผู้ชม นักโทษว่ะคุณผู้ชม โอ้โห นักโทษ นี่มันน่าจะนักโทษประหารนะเนี่ย แหกคุกมาดูดิมันถือปืนไล่จะยิงผมเลย ดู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  นักโทษหัวแตก อะไรของเขาครับเนี่ย ผมไปยิงคนขับรถเขาตายอ่ะ ไอ้นี่น่าจะโมโห ถือปืนไล่ยิง โดนฟันหัวซะงั้น ประเดิมศพแรกของคาตานะงูเห่านะ ขับรถพี่ไม่ว่า อย่าบีบแตรใส่หน้าพี่ไม่ชอบ ไปต่อไม่รอแล้วนะวันละเมืองสองเมือง แม่ชุดเจ้าสาวกับเป๋าปีกขาวนี่มันเข้ากันดีจริงๆเลยนะคุณผู้ชม ใส่แล้วเหมือนนางฟ้าไงไม่รู้อ่ะ เฮ้ย ผู้ใดวิ่งผ่านไปแวบๆ แล่นมาเฮ็ดหยัง โอ้เดี๋ยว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 เป็นนี่ว่า นึกว่าจะยืนให้ยิงฟรี เอ้า วิ่งหนีเฉย กลับมาคุยกันก่อน ทำไมอยู่ดีๆก็วิ่งแบบนั้นล่ะนาย วิ่งออกนอกวงด้วยนะ อี เค เอ ดี แม่ชื่ออังกฤษอ่านออกเสียงภาษาไทยซะด้วย อินเตอร์นะเราอะ ว่าแต่เมื่อกี้นายจะวิ่งไปไหนอะไปหาเพื่อนเหรอ หรือว่าเพื่อนนายอยู่แถวนี้ เฮ้ย นี่ไง รู้แล้ว แอบเนียนนะเราอะ เนียนชุบเพื่อนเหรอ เนียนชุบเพื่อนเหรอหืดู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 ไปไหน ใช่ตัวเมื่อกี้ป่ะ ถ้าใช่นี่ฮาเลยนะ ไปไหน หนีเหรอ เฮ้ยผมว่าน่าจะใช่คุณผู้ชม ชุดเดียวกันด้วย อี เค เอ ดี อี เค เอ ดี เหรอหืมชุบเนียนเหรอเราอะตายปุ๊บเกิดปั๊บ อี เค เอ ดี ใช่จริงๆด้วย โอ้ทีมพวกนายนี่ทีมเวิร์กดีจริงๆ เพื่อนล้มตรงโรงเรียน ไอ้หมอนี่ชุบข้างบ้านเลย ชุบสักใกล้เลยนะ โอ้ชุบสักเกือบมองไม่เห็นน่ะ อีกนิดนึงจะเนียนละอีกนิดนึงจริงๆนะ อีกนิดนึงจะมองไม่เห็นละ ก็สำหรับกิจกรรมเนี้ยผมว่ามี skin ดาบอย่างเดียวที่พอโอเคนะครับ ส่วนกล่องศพกับท่าเต้นเนี่ยคือเฉยๆเลย เดี๋ยวพอจบคลิปนี้ผมก็น่าจะถอดออกแล้วนะครับ ท่าวิดพื้นอันเก่ายังสวยกว่าอีกอะเฮ้ย เจอคนวิ่งระยะไกลล้มหนึ่ง ผมเจอตี้สี่วะนี่ เดี๋ยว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 จะชาร์จพี่เหรอ จะชาร์จพี่เหรอ เล่นทีเผลอเหรอเราอ่ะ เล่นทีเผลอเล่นทีเผลอเหรอ ฝั่งนู้นอีก เป้งเป้ง เป้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป้ง อะไรจะดึงเพื่อนเหรอ จะดึงเพื่อนเหรอไม่ให้ดึง อ่ะอ้าว จบแล้วเหรอ อ๋อเมื่อกี้ตีเดียวกันหมดเลยใช่ไหมสี่คน ฝั่งละสองคนเออบทจะจบก็จบไวเลยนะ ก็ประมาณนี้สำหรับ skin ดาบคาตานะกล่องศพแล้วก็ท่าเต้นนะครับส่วนตัวแล้วผมว่ามีคาตานะอย่างเดียวที่น่าสนใจนะครับอย่างอื่นคือเฉยๆเลยไม่ค่อยเท่าไหร่รู้สึกไม่ค่อยคุ้มตังยังไงก็ไม่รู้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ